อยากจะเล่าให้ฟังก็คือ ตอนที่ผมได้มาอยู่กองกำกับการ33เนี่ยครับ
ครับ
คือเจอทั้งรุ่นพี่ เพื่อน แม่ แม่ในที่นี้คือ คนที่มีอายุหน่อย คือที่นี่เขาจะแทนกันเป็นว่าแม่เลย
อ่า
เราก็รู้สึกว่าทำให้เราแบบอบอุ่นเนาะ อบอุ่นมากนะครับที่มาอยู่ที่นี่รู้สึกว่า
อ๋อ
เหมือนเป็นครอบครัวไปแล้วเป็นครอบครัวไปแล้ว
ครับ
เรารู้สึกว่าการที่เรามาอยู่ตรงเนี้ย เรามาจากเด็กใต้แต่เหมือนพอเรามาอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
เพื่อนเราก็กระจายกระจายไปอยู่ตรงอื่น
ครับ
ทำให้รู้สึกว่าเอ้ยเราจะอยู่ได้หรือเปล่าเพราะว่าเราเป็นเด็กใต้อาหารการกินอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมครับ
พอเราได้มาเจอจริงๆก็คือรู้สึกว่าอบอุ่นเหมือนอยู่กับครอบครัวครับ
ครับ
เหมือนเป็นครอบครัว
สุขใจเหมือนอยู่บ้านมากันเถอะอืมครับ
ใช่เหมือนอยู่บ้าน
ก็หลังจากที่น้องๆเข้ามาอยู่ข้างในกองกำกับแล้ว มาอยู่กันได้กี่เดือนแล้ว
2 เดือน
2 เดือน น้องๆมีความรู้สึกยังไงบ้าง2 เดือนที่ผ่านมา
2 เดือนที่ผ่านมานะครับรู้สึกว่าผมพูดได้เนี่ย
พูดได้
ได้โอเคสุดเลิศสุดปังเต็ม10ไม่หัก เอ๊ะคือผมพูดแค่นี้เลยเพราะว่า คือพอเข้ามาอยู่จริงๆอ่ะผมรู้สึกว่ามันสุดเลิศสุดเลิศตรงไหนคืออย่างที่ผมบอกนะเราอยู่กันเป็นครอบครัว พี่น้อง คืออยู่กันอบอุ่น
ครับ
เต็ม10ไม่หักนี่คือผู้กำกับเลย ที่อยู่ได้เพราะว่ามีกำลังใจจากผู้กำกับ
ครับ
เพราะว่า เวลามีปัญหาอะไรนะครับสามารถคุยได้
ใช
เหมือน่เป็นพี่คนนึงเลยครับเป็นพี่ชายคนนึงที่คอยดูแลน้องๆครับในการทำงานเองครับ
ครับ ครับ
รู้สึกว่าสุดไปเต็ม10ไม่หักเอามงไปเลย
อืม
ใช่เอามงไปเลยจ้ะ
ครับผม สำหรับน้องก็คือ
ก็เหมือนที่ซินดี้ได้บอกไว้ว่าเราอยู่กันเป็นครอบครัว
ใช่
เวลาเราทำงานเราก็ทำงานกันเป็นครอบครัวเหมือนกับ เราไม่เข้าใจตรงไหนเนี่ยเราก็พี่ครับพี่
ครับ
ใช่
ครับ
ใช่
อันนี้ทำยังไงอันนี้
อ่า
ถูกต้องไหม
อ่า
แล้วเขาว่า อันนี้ยังไม่ได้นะอันนี้นิดเดียว แบบเด็กใหม่อ่ะ ที่จริงอ่ะมันต้องผิดเยอะไงแต่ว่าเป็น ยังไงอ่ะเป็น
ความสัมพันธ์แบบครอบครัวเขาเลยช่วยเหลือเรา
เออ แบบ ใช่เหมือนกับจากที่ว่าเหมือนกับที่พี่เขาบอกนะพี่มาใหม่ๆเนี่ยที่ท่านนั่งทำเอกสารเนี่ยโอ้ยน้องพี่แก้ไปสิบสิบรีมแล้วแต่ว่าน้องเนี่ยมาเนี่ยแก้แผ่นสองแผ่นเอง
อ่า ก็คือสอนงานเราด้วยให้กำลังใจไปในตัวด้วยก็คือไม่อยากให้น้องท้อ
ใช่ ใช่
จะประมาณนี้ใช่ไหมครับ
และอยากจะขึ้นอย่างหนึงก็คือผู้กับ33หล่อมาก
เรา
หล่อ
แล้ว
เข้าทางอีกแล้วมึงกับทางนั้นลอยอีกแล้ว
วัน วันไหนที่ท้อก็เปิดรูปผู้กำกับเลยผู้กำกับยิ้มมีเส่
ใช่ ใช
อ๋อก็คืออันนี้เป็นแรงบันดาลใจส่วนตัวเนี่ยเอ้าผู้กับรอเนี่ยใช่ไหม
น่ห์มาก
ก็เป็นอีกส่วนหนึ่ง
ก็ส่วนหนึ่งนะครับ
ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่อง
ครับก็ถือว่าไม่
ในการทำงาน
อ่า
อ่า
ใช่ผู้กำกับก็ไปส่งที่บ้าน ไปรับที่บ้าน
ไม่มาสาย
ว่า
ผู้กลับไปรับ
ผู้กำกับไปรับ
อ๋อก็ รถอาจจะเสียไม่มีรถใช่ไหมมาใหม่อยู่ โอ้โหผู้กำกับไปรับถึงที่บ้านเลย
ใช่ครับ
ที่อยู่นี่มา10 ปีนี่ยังไม่มีไปรับที่บ้านนะแต่รับตรงอื่นที่มีอยู่
อ๋อ
ครับก็ถือว่า หนูพวกหนูเนี่ยไปอยู่เนี่ยพวกน้องๆเนี่ยไปอยู่เนี่ยก็คือ happy ทั้งระดับผู้บังคับบัญชา
อ่า
เพื่อนร่วมงาน
ใช่ครับ
รุ่นพี่รุ่นเพื่อนใช่ไหมเดี๋ยวอีกหน่อยถ้าหนูมีรุ่นน้องอ่ะ หนูก็ต้องสร้างความประทับใจแบบที่หนูได้รับมาให้กับน้องๆอ่ะนะครับก็อยากให้น้องๆทั้งสองคนนะครับฝากถึงน้องๆนสตรุ่นที่15ที่กำลังจะเข้า ที่กำลังจะจบเนาะกำลังจะจบหรือเปล่า
จบมกรา
อ๋อก็ที่ใกล้จะจบละ
ใกล้ละอีกไม่นานก็จบแล้ว
และ ก็ฝากถึงน้องๆไปที่ว่า เผื่อปีนี้มีกองกับ33เนี่ยที่เขาเลือก เขาจะได้ มีแบบแรงบันดาลใจแบบที่หนูๆได้มีแรงบันดาลใจมาด้วยที่นี่ครับ
ครับ
ฝากถึงน้องๆหน่อยครับ
ฝากถึงน้องๆที่จะมาที่กองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่33นะครับ
ครับ
มาเลยครับทุกคนใครที่มาแล้วจะได้เจอความสัมพันธ์แบบพี่น้องแน่นอน บอกเลยว่าเลิศ เลิศแน่นอนเจอกัน33
นี่น้องเขาด้วยนะครับ
ถึงแม้ว่านสต15ที่เป็นตชดนะครับถึงแม้ว่าจะไม่มี33หรือมีที่อื่นไม่ว่าน้องจะไปเลือกที่ไหนน้องๆก็เป็นตำรวจตระเวนชายแดนเหมือนกันไม่ว่าน้องจะอยู่ภาค1ภาค2ภาค3หรือภาค4อย่าลืมย้ายมาอยู่33เหมือนกันนะครับ
ครับ
เออ33เลิศ
นี่มีสโลแกนให้ด้วยนะครับก็ ก่อนที่จะจบรายการไปนะครับก็พวกเรานะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับเพราะว่าน้องๆทั้งสองท่านนะครับจะมีรายการเพิ่มมาอีกแล้วนะครับ
นั่นก็คือรายการ
spoil ให้หน่อยไหมแบบ spoil ให้นิดนึง spoil นิดนึง
สระอะไรนะสระอะไรนะสระอะไรนะ
สมัยอ้ายจะเป็นยังไงอย่าลืมมาดูกันนะครับ
ครับ
ครับสำหรับวันนี้ก็ น่าจะลากันเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ